สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หัวหินนะคะ ตลาดฉัตรไชยนะคะ อันนี้ร้าน หมูกรอบหมูแดงเป็ด ย่างตรงนี้อร่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปตลาดสดกันนะคะ เราจะเข้าไปตลาดสดกันนะคะ ที่มีขายของซีฟู้ดเยอะๆนะคะ บ้านเราจะอยู่ห่างจากตลาดฉัตรไชยนี้ขับรถมา7นาทีนะคะ7นาที แล้วตอนกลางคืนเขาก็จะมีโต้รุ่งนะคะ เป็น อยู่ข้างนอกถนนเส้นนี้นะคะ อาหารของกินเยอะแยะเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดินช้าๆก่อนจะได้ไม่เวียนหัว นี่ อันนี้เป็นของแห้งนะคะ ของแห้ง เยอะเลยนะคะ อาหารทะเลแห้ง ก็ผลไม้ นี่เป็นของฝากของ ทานได้เลยนะคะ ไปซื้อไปเก็บไว้กินนานเลยนะคะ นี่ดูกุ้งสวยๆเลย กุ้งปลาหมึก ว้าวว้าว ปลานี่ปลาอินทรีเนาะ ขนมมะม่วง เราสั่ง ของสดไว้นะคะ วันนี้เรา จะมารับของสดนะคะ เราสั่ง กุ้งแล้วก็ lobster ไว้ โอ้โห ปลาหมึกมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย โอ้
ถามราคาได้ลูก
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวลดให้ซิลได้สวยๆใหม่ๆจ้า
ขอบคุณมากค่ะ โหย น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ขายอะไรกันมั้งคะ
ค่ะ ขอชมก่อนนะคะ อันนี้ทุเรียนเนาะ มีทุเรียนกรอบด้วยนะคะ ไป เดี๋ยวทีนี้เราจะเดิน มาถึง ของสดแล้วนะคะ ทีนี้ นี่ โอ้โห ปูปลาหมึกแวะมาได้นะคะ ตลาดฉัตรไชยนะคะ หัวหินนะคะ ผลไม้สดๆก็มีนะคะ โอ้ มะขามเทศ ชมพู่ลูกเบ้อเร่อเลย
อันนี้ครึ่งโลนะครับ
ว้าว มีทุกสิ่งให้เลือกสรรนะคะ โอ้โห Flea Market at หัวหิน หัวหินไทยแลนด์ อันนี้แมงดาทะเลลูก อุ้ยหอยแครงตัวเบ้อเร่อเลย นี่หอย ว้าว เดี๋ยวเราค่อยกลับมาวันนี้ เดี๋ยวขอ เดินชมก่อน โอ้เยอะมากเลยนะคะ อันนี้ที่เรามาซื้อปลาเก๋าวันนั้นนะคะ โอ้ กุ้งลายเสือตัวเบ้อเร่อเลย
นี่
ของสดๆ ค่ะ <laughs> โอ้ ค่ะ เดี๋ยวขอชมก่อนนะคะ เรามีของสดทุกวันนะคะ Fresh fruit every day ปลาตัวเบ้อเร่อเลย ว้าวว้าวว้าวเอาไหน daddy ล่ะลูก
แต่นี้อยู่นู่นแต่นี้ไม่มา
เอาเขาเห็นเราไหม โอ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ <laughs> นี่เราสั่งของไว้ร้านนี้นะคะ
เอากุ้งค่ะ
ดู
กุ้งนะกุ้งอะไรเซยไหนจ้า ที่มาแล้ว
ของสดเยอะมาก
ไม่ใช่เหมือนละพี่ ไม่กินเหมือน
วันนี้ไม่ค่ะ เดี๋ยววัน หน้าละกันปลาหมึก วันนี้ขอกิน lobster กับกุ้ง <laughs> ลายเสือก่อน <laughs> อันนี้หอยลาย อันนี้กั้งเหรอคะนี่
กั้งค่ะกั้ง
เอาไปทำอะไรกินนี่กั้ง
เอาไปทอดกระเทียมเอาไป
ทำเหมือนกุ้งเลยใช่ไหม
ตากย่างได้เนื้ออร่อยนะคะ
ไหนเอ่ย อ๋อ นี่ไงคะ lobster ที่เราสั่งไว้ โอเคค่ะได้
เนื้อใสมาก
มีกี่ตัว
สองตัวใหญ่ที่สุด
ใหญ่ที่สุดที่สั่งไว้ ใหญ่ที่สุด
นี่ตัวนี้มันใหญ่กว่าเลย
ว้าว โอเค nice แล้ว
แล้วก็มีกุ้งนู่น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 ตัวใหญ่นู่น
เหรอ โอเค
นะพี่ถ่าย
นี่ค่ะลายเสือที่สั่งไว้ได้แล้ว
อ๋อโอ้ใหญ่มาก ใหญ่ถึงแขนนี่เลยนะคะ โอ้ใหญ่มากนะคะ นี่ตลาดฉัตรไชยนะคะ อันนี้คือมาสั่งแม่ค้าให้เอามาให้แบบใหญ่ที่สุดนะคะ โอ้โห
โหลดโหลดกุ้งอ่ะ
กุ้งไหล ร้านคุณสายสุนีนะคะ นี่เบอร์โทรนะคะ ติดต่อสั่งได้นะคะ
โล 3 โล 2อย่างนิดหนึ่งนะแต่ว่าก็เคยได้เองเราได้ก่อน
โอเคค่ะ
เอาวันนี้ไปสวยมากพี่ดูดิเนื้อไปสดใสเลยดูดิ
อ๋อ ค่ะขอบ
เนื้อสดใสเลยนะ อันนี้ small
เนื้อใสเนาะสดนะ
ตัวเล็กก็มีน้ำแต่ว่าตัวใหญ่พี่สัตว์ตัวใหญ่ใช่ไหม
ไม่เอาเอาตัวใหญ่ดีกว่า <laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งคืออะไรอยู่ในนั้น
What about the other one?
Only small size honey.
Oh, they all small.
Oh yeah, only at the big size.
อันนี้มันเป็น7 สีนะคะที่พี่บอกไว้เป็นกุ้งแดง แต่อันนี้จะแข็งฟ้า
แต่ว่ามันได้มาเหมือนกัน
อ๋อค่ะได้
แต่ว่าคิดราคาเท่าเดิมเพราะเราพูดไว้แล้วว่า
อ๋อขอบคุณมากค่ะ
Ah,
ค่ะอันนี้นี่ฟ้าแข็งฟ้า
ขอบคุณมากค่ะ โอ้เนื้อใสเลยเนาะสดสดดู
ว่าเลยแหละ
อืม
พี่ใส่น้ำแข็งไหม
ใส่ค่ะใส่
ใส่โถเลยนะ
ค่ะใส่
แล้วน้ำกุ้งลายเสือใส่ถุงได้เลย
ใส่ถุงไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อ๋อกุ้งลายเสือใส่
okay.
อ๋อใส่น้ำแข็งไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ
ใส่น้ำแข็งเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเคนะคะ
Oh, that should be enough. How many?
โอเค
มีกี่ตัวคะในนี้
กี่ตัวคะพี่กี่ตัว คะฝรั่งกี่ตัวนะ
มันได้กี่ตัว
Still live?
กี่ตัวได้ นะสามตัว
Live or dead?
ไม่ได้นับเลย
Dead.
เด็ด
Okay. How many?
ไหนลองนับให้หน่อยพอจะพอคนไหมมีคนหนึ่งสองสามสี่
ค่ะนับให้ค่ะนับให้ ค่ะ
Four,
ประมาณ
five,
หนูหนูระวังรถลูก
น่าจะ9 ตัวนะคะ ประมาณ
six,
สวยนะ
หกหกหกสามสี่ห้าหก
อู้ตัวใหญ่สวยมากเลย
ค่ะ
seven, eight. Okay. All right. All right.
9 ตัว
ไหนนะ
All right. That good.
ค่ะข้างหลัง
ไหน
That, yeah, that enough.
ว้า
That enough.
ว 9 ตัวกี่โลนะคะเนี่ย9ตัวนี้
9 ตัว ค่ะ 3 กิโล
3 โล
3 โลเนาะ
จ้า
3ตัวโหล
โอ้ตัวใหญ่มากนะคะเพื่อนๆสั่งแบบว่าใหญ่ที่สุดนะคะ กุ้งลายเสือ ไว้ ต้อนรับลูกสาว ลูกสาวจะมาถึงเย็นนี้
อ๋อจากปาร์ตี้กันใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ปาร์ตี้นะคะ
ค่ะ แล้วก็มีไอ้
ใช่นะป่า
กุ้งไซส์เล็กที่จะทำแช่น้ำปลา
ใช่หนูแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะสดๆเลยแหละที่มาใหม่
อ๋อ ขอบคุณมากค่ะ
ๆแกะไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
<laughs> เอามาชิมตลาด <laughs> เดี๋ยวคิดค่าเสียหายกันอู้ กุ้งมังกร
มัดจำไว้แล้ว2,000นะคะ
ค่ะ มัดจำไว้สอง
แล้วไม่ใส่ถุงพันนี่หรอ
เสร็จแล้วนี่แหละ
พี่ยังเลยค่ะ
ไม่รื้อแล้ว
ชอบตรงนี้แหละค่ะที่อยู่เมืองไทย
2 รอบแล้ว
เพราะว่ามีตลาดสดทุกวันเราได้กินอาหารสดทุกวันนะคะ ไม่เหมือน
ถ้าหลักถูกใจไหมน่าจะถูกใจนะ
ฮะ
ค่ะพี่น่าจะถูกใจนะชอบไหมน่าจะชอบไหม
ชอบค่ะ ชอบชอบ
นะ
ชอบค่ะ
แล้ว
เขากลัวแฟนไม่ถูกใจ
อ๋อ <laughs> ชอบค่ะ ขอบคุณมากค่ะ <laughs> มีของสดทุกวันนะคะ เรามาเดินตลาด วันเว้นวัน
เขียนบิลไหมคะ
ค่ะ เขียนให้หน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังค่ะ
มีผักมีอะไรทางโน้นด้วยนะคะ
ว่าเลยละสวยมากเลยละ
กินของสดใหม่ทุกวัน
Mm. Oh.
I love เมืองไทย
ระวังนี่หน่อยนะมันออกอยู่นวมมัน
ค่ะ ไม่เป็นไรหนวดเก็บไว้ มันจะได้สวยงาม
สวยใช่มันก็เลยวางไว้รักษาให้ดีๆเลยละกลัวจะหัก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไม่มีนวมมันจะไม่สวยไง
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
พี่เคยยังใส่ค่ะ150ที่ดูดีได้ รักษา ใส่ในแปดหมื่นกว่าบาทเลยนะ
ทั้งหมด8,000เท่าไหร่นะ
8,650
650เพิ่มอีก
6,650
6,600นะ
เพราะพี่ใจนี่ไว้ไง
ไม่ออกสัก50หรอ
โอ้ยอันนี้ก็ถูกมากเลยค่ะ ตอนนี้เหลือ1,300
มัน1,800นะเนี่ยค่ะอ๋อแค่ราคาที่บอกไว้
ไม่ได้ใส่แล้ว อันนี้เอาไปทำไมเอาไปย่าง
จะไป
เอาไปดิบ
ไปทำแบบไม่กินแบบว่าเอาย่างเนย สไตล์ฝรั่ง
อาหารฝรั่ง
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอาหอยแครงอันนี้ค่ะอันนี้ เอา2 โลค่ะ ตัวใหญ่นะคะไซส์ใหญ่
มากอร่อยเลยตัวเนี้ย
ขอตัวใหญ่ๆ <laughs> เดี๋ยวจะไปจัดใส่จานแบบว่าถ่ายรูปสวยๆตัวใหญ่ๆ
ปีใหม่นี้มันจะถูก ของที่กำลังจะใช้ตรุษจีนกำลังจะขึ้น
ตรุษจีนเดือนไหนคะ
ต้นเดือนนี้ครับ เริ่มขึ้น